เอาละครับมาคุยกันต่อในส่วนของสี่ตัวท้ายเลขบัตรประชาชน ที่อาจจะส่งผลต่อชีวิตของคนแต่ละคนที่แตกต่างกันออกไปไม่มากก็น้อยไม่ว่าจะเป็นทั้งหญิงหรือว่าชายนั่นเองนะครับทราบไปแล้วศูนย์ศูนย์ส่งผลอย่างไร ทราบไปแล้วศูนย์หนึ่งหรือหนึ่งศูนย์ส่งผลอย่างไร นะครับไม่ว่าจะเป็นศูนย์หนึ่งหรือหนึ่งศูนย์ก็มีความหมายหรือส่งผลคล้ายๆกันไม่ต่างกันมากเรียกได้ว่าจะแทบจะเหมือนกันเลยอะดังนั้นจะเป็นศูนย์สองหรือสองศูนย์เลขไหนจะมาก่อนมาหลังไม่สำคัญครับถ้าอยู่ติดกันยืนอยู่ข้างกัน มันจะส่งอิทธิพลถึงกัน นะฮะดังนั้นการที่เรามีเลขท้าย สี่ตัวท้ายเนี่ยนะครับของบัตรประชาชนถ้ามันอยู่ในลักษณะคือศูนย์สองอย่างเงี้ยมาก่อนหรือจะเป็นสองศูนย์มาก่อน นะครับให้ท่านเข้าใจเลยว่ามันคือความหมายเดียวกันดังนั้นพอเราอยู่ในกรอบของคำว่าศูนย์อยู่ศูนย์คือความเร้นลับมีความเป็นอิสระ และเป็นสิ่งที่คาดไม่ถึงอยู่ในนั้นด้วยเหมือนกันแต่พอดูอิทธิพลเนี่ยนะครับในความเป็นสองก็คือดาวจันทร์เนี่ยแน่นอนนะครับว่าดาวดวงนี้หรือว่าเลขนี้เนี่ยนะครับมันเป็นเลขที่เรียกได้ว่ามีเสน่ห์เออน่าหลงไหลอ่อนนุ่มอ่อนหวานใจดีเจ้าน้ำตามันอยู่ในนี้หมดเลยดังนั้นเมื่อสองกับศูนย์มาอยู่รวมกันแน่นอนนะครับว่า สี่ตัวท้ายของบัตรประชาชนจะทำให้คนคนนั้นเนี่ยนะครับเป็นคนที่มีเสน่ห์น่าหลงไหลมากเออใครเห็นใครรักใครชอบเรียกได้ว่าแม้กระทั่งแฟนชาวบ้าน ผัวชาวบ้าน เมียชาวบ้าน นะครับก็จะหลงรักหลงชอบไม่ว่าจะเป็นทั้งคุณไปชอบเขาหรือเขามาชอบคุณนะครับอยู่ที่ว่าใครเป็นผู้ถูกกระทำหรือใครเป็นพี่เป็นผู้ที่กระทำก็แล้วแต่มันจะส่งผลทั้งหมดนะครับถ้า ดาวจันทร์ในดวงชะตาของคุณหรือ ใน ดวงชะตาของคุณเนี่ยนะครับปัตนิเสีย แน่นอนนะครับว่าคุณอาจจะเป็นคนที่แบบชอบไปแอบแบบรักแฟนชาวบ้านเออรู้ว่าเขามีแฟนอยู่ก็ยังชอบยังรักพร้อมที่จะเป็นมือที่สามแบบไม่ได้แคร์สายตาใครลักษณะแบบนี้ฉะนั้นในทางความหมายคือเมื่อสองกับศูนย์ หรือศูนย์กับสองเนี่ยมาอยู่คู่กันเออมาอยู่ใกล้กัน มันจะส่งผลให้คนเป็นคนที่มีเสน่ห์มากนะต่อเพศตรงข้ามหรือต่อ แฟนชาวบ้านคุณไปรักแฟนชาวบ้านชาวบ้านแฟนชาวบ้านมารักคุณลักษณะแบบเนี้ย มันเหมือนกับมันเป็นอิทธิพลที่ดึงดูดเข้ามาด้วยความเป็นมฤตยูที่นะก็เป็นเป็นเสน่ห์ในทางผิดๆเพราะว่ามฤตยูคือเพศภัยอยู่แล้วอะไรที่มันไม่ถูกไม่ต้องอะไรที่มันเสียมันหายเนี่ยมันมักที่จะดึงสิ่งเหล่านี้ ในความเป็นเสน่ห์เข้ามาถึงกันได้ค่อนข้างง่ายนะครับแต่อีกมุมหนึ่งของความเป็นศูนย์สองสองศูนย์เนี่ยนะครับ ใครที่มีเนี่ยแน่นอนว่าคุณจะเป็นคนที่นิสัยคือใจอ่อนนะนะเวลาที่ใครมายืมตอกยืมตังต้องระวังให้ดีเป็นคนขี้สงสารนะและเวลาที่แบบอยู่คนเดียวนี่อยู่ไม่ค่อยได้ขี้เหงา <laughs> พออยู่คนเดียวปั๊บเริ่มคิดมาก คิดกระจุกกระจิกกระจอกกระจักเป็นคนคิดค่อนข้างเยอะแล้วก็ชอบบางครั้งเนี่ยนะครับเอาความทุกข์ของคนอื่นเนี่ยนะครับมา มาเป็นความทุกข์ของตัวเองแล้วก็มานั่งอยู่กังวลอยู่บ่อยครั้งจะเป็นยังไงเนาะนู่นเนี่ยมันมันมันเลยกลายเป็นว่า คุณ สมองคุณมันไม่ค่อยได้พักไม่ได้พักผ่อนตัวนี้ต้องต้องระวังนะครับ แต่ก็ดีอย่างหนึ่งคือว่า สองศูนย์ศูนย์สองเนี่ยนะครับในเลขท้ายสี่ตัวบัตรประชาชน มักที่จะเป็นคนที่เรียกได้ว่า ให้คำแนะนำปรึกษาคนอื่นได้โอ้โหต้องยกโป้เลยนะ ถือว่าไม่ธรรมดาเป็นคนที่มีความคิดจินตนาการกว้างไกลนะเพราะว่าศูนย์คือไร้ขอบเขตเออไร้ขอบจำกัด สองคือจินตนาการที่มันรู้สึกว่าโอ้โหมันมันสามารถ วาดฝันอะไรต่างๆมากมายเนี่ยนะครับเขาเรียกว่า ให้มันดูสวยงามได้และเป็นคนที่ค่อนข้างหนึ่งมีโลกส่วนตัวค่อนข้างสูงโดยเฉพาะเวลาที่ทำงานเนี่ยโอ้โห เขาเรียกว่าถ้าทำงานเนี่ยถ้าหมกมุ่นอยู่กับตัวเองมันจะกลายเป็นเรื่องความคิดความเครียด ดังนั้นคือคุณเป็นคนที่ทำงานคนเดียวนะ ประสบความสำเร็จยากใครที่มีศูนย์ สอง สอง ศูนย์ในสี่ตัวท้ายบัตรประชาชนต้องมีคนอื่นเข้ามาร่วมทำงานด้วยนะมันถึงจะไปได้ดีเพราะบางครั้งเพราะอะไรเพราะมันทำให้คนที่มีศูนย์ สอง สอง ศูนย์เนี่ยนะครับเป็นคนไม่หนักแน่นเปลี่ยนแปลงอะไรง่าย ดังนั้นก็ต้องมีคนอื่น เข้ามาเป็นตัวช่วยนะมาเป็นตัวช่วยเป็นมาเป็นตัวนำมาเป็นตัวแชร์ตัวแบ่งมันถึงจะทำให้ สิ่งที่คุณคิดสิ่งที่คุณวางไว้เนี่ยนะครับมันไปในเส้นทางที่ประสบความสำเร็จได้นะครับและอย่างหนึ่งคือ คนที่มีศูนย์ สอง สอง ศูนย์เนี่ยนะครับ เขาเรียกว่าเก็บเงินไม่ค่อยอยู่เก็บเงินสดเนี่ยไม่ค่อยอยู่นะครับและ ศูนย์ สอง สอง ศูนย์ ตัวเนี้ยคือตัวดีที่มีแต่คนอื่นคนนั้นคนนี้ชอบแวะเวียนเข้ามาหยิบยืมตังอยู่บ่อยครั้งนะครับดังนั้นวิธีการแก้ง่ายมากนะครับไม่ต้องฝากธนาคารครับฝากธนาคารเนี่ยมันก็จะกดอีก ดังนั้นเปลี่ยนจากเงินสดเป็นทรัพย์สินเออซื้อเป็นบ้านซื้อเป็นที่ซื้อเป็นอะไรต่างๆมากมายที่มัน ที่มันขายได้ยากๆอ่ะเออไอ้พวกเนี้ยมันจะกลายเป็นทรัพย์สินของคุณถ้าเป็นเงินสดมันร้อนครับนะมันร้อน คนที่มีศูนย์ สอง สอง ศูนย์เนี่ยอยู่ในสี่ตัวท้ายของบัตรประชาชนต้องระวังให้ดีนะครับ และอีกอย่างหนึ่งคือ เรื่องของโรคต้องระวังคือโรคเกี่ยวกับเลือด หรือว่าโรคร้ายอื่นๆเพราะมันมีความเป็นมฤตยูอยู่ดังนั้นก็ลองพิจารณาดูครับไม่ได้บอกให้เชื่อแต่บอกให้คุณลองฟังดูเอ้ยถ้ามันเกี่ยวข้องกับเราแล้วมันเป็นอย่างเงี้ยอะไรดีก็ พัฒนาไปอะไรไม่ดีก็อย่าไปทำมันแล้วก็ป้องกันให้ดีเพราะนี่คืออิทธิพลที่มันติดเนื้อติดตัวเรามาตั้งแต่เกิด ไอ้สี่ตัวท้ายเนี่ยคือถือว่าเป็นจุดที่ใกล้เคียงความเป็นตัวเรามากที่สุดนะแต่ไอ้ตัวข้างหน้าก่อนหน้าเนี้ย เก้าตัวเนี่ยมันเป็นเรื่องของถิ่นฐานบ้านเกิดนู่นนี่ไม่เกี่ยวแต่พอมาอยู่ในส่วนของสี่ตัวท้ายมันมีความเข้มข้นมันมีอิทธิพลที่ใกล้ความเป็นตัวเราสูงที่สุดดังนั้นก็เลยเอาสี่ตัวท้ายเนี่ยมาเล่าสู่ให้ฟังเกี่ยวกับเรื่องของความเชื่อเกี่ยวกับตัวเลขว่าถ้ามีตัวเลขแบบนี้เข้ามาเกี่ยวข้องกับ ชีวิตของเรามันจะมีส่งผลลักษณะแบบไหนนะครับอ่ะดังนั้นก็ฝากไลค์ฝากแชร์ส่งต่อเรื่องราวดีๆให้กับหลายๆท่านหลายๆคนนะครับที่กำลังติดตาม ช่องหมอพัชชัวร์ป๊าปเก่งต้องบวกเฮงอยู่ในขณะนี้เดี๋ยวเราค่อยมาดูกันต่อนะครับว่า ศูนย์ สาม สาม ศูนย์ สี่ตัวท้ายบัตรประชาชนจะส่งผลอย่างไรสำหรับคนที่มีสักครู่รู้กันครับอย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่ง กดติดตามช่องหมอพัชชัวร์ป๊าปเก่งต้องบวกเฮงด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆจากผมนะครับ